สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ คุณป้าคุณแม่นะคะ แล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกคนเลยค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เป็นวันที่ เอ่อ ที่ศาลากลางนะคะ จังหวัดสุรินทร์จะมีตลาดเขียวนะคะ ซึ่งเป็นตลาดผ้าไหมอะค่ะ ก็วันนี้แจ็คก็ได้มีโอกาสที่จะไปเที่ยวชมตลาดผ้าไหมนะคะ ก็ตามคลิปที่ เอ่อถ่ายทำมาวันนี้นะคะ สวยๆค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่ เอ่อ ร้านค้าอาจจะไม่ค่อยมากเท่าที่ควร เพราะว่าบางร้านค้าก็จะไป เอ่อ เปิดร้านที่เมืองทองธานีนะคะ ที่กรุงเทพอะนะคะ แต่ว่าก็ยังมีร้านค้าซึ่งมีผ้าที่สวยงามนะคะ ได้มาเปิดร้านขายอยู่หลายร้านเหมือนกันค่ะ แล้วก็สวยๆงามๆเหมือนกันเลยค่ะ สวยๆทีเดียวเลยค่ะ อย่างเช่นลาย ลาย ลายนี้อยู่ที่ร้าน ร้านแรกที่จะกำลังเดินเข้าไปเนี้ยค่ะ กำลังจับเนี้ยนะคะ ก็สวยงามมากค่ะ มีหลายแบบหลายแนวมากเลยนะคะ แต่ว่าผ้า ผ้าที่ ที่ ที่ใช้อะนะคะ ที่เป็นเส้นไหมที่ใช้นะคะ ส่วนมากจะเป็นไหมบ้านผสมไหม ไหมจุนนะคะ ก็สวยงามจริงๆค่ะ จริงๆ แต่ว่าในร้านนี้จะเป็นพอดีว่าหลังคาร้านเนี่ยเต็นท์นะคะ เป็นสีออกแดงอะค่ะ สีที่ออกมาเลยดูอาจจะเป็นออกแดงๆนิดนึงค่ะ แต่ก็ยอมรับเลยนะคะว่าลาย ลายผ้าของร้านนี้นะคะ จากร้านบ้านขวาวอะค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ สวยงามทุกร้านละค่ะ ที่แจ็คเดินทำคลิปมาเนี่ยค่ะ มีทั้ง เอ่อ ย้อมสีธรรมชาติแล้วก็ย้อมสีเคมีค่ะ อย่างลายตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นลายสกลนครนะคะ เป็นสีแดงค่ะ สีแดงคล้ายๆเลือดหมูนะคะ สวยไหมคะ แจ็คว่าสวยนะคะพี่สวยจริงๆค่ะ ลายสกลนคร เขาบอกนะคะ พี่เจ้าของร้านเขาบอกนะคะ สวยค่ะ นี่ก็อีกร้านหนึ่งค่ะ โอ้ย ลา ละลานตาค่ะ ละลานตาจริงๆ ลายนาคน้อย นี่ก็ลายสกลนครค่ะ แต่ว่าจะมีส่วนใหญ่จะเป็นพื้นด้านบนน่ะนะคะ เป็น เป็นลายด้านล่างนะคะ มีเชิงล่างด้วยอีกร้านหนึ่งค่ะ ร้อยดาวค่ะ แล้วก็สีเขียวลายกวาง สวยค่ะ สวย สวยจริงๆค่ะ มาเที่ยวมาชมดูนะคะ พี่สวยมาก แต่เข้าใจนะคะ พี่ที่ชอบผ้าไหมอ่ะ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วค่ะว่าทำไมลายถึงสวยๆน่าดูเลยค่ะ ลายโฮล ลายประจำ ลายราชินีโฮลนะคะ ประจำจังหวัดสุรินทร์เรานะคะ ลายน้ำไหล โอ้ย ไม่อยากพูดเลยค่ะ พี่ๆขา เลือกได้นะคะ พี่ๆชอบลายไหนที่แจ็คถ่ายเนี่ยค่ะ สามารถคุยกับแจ็คได้นะคะ บอกแจ็คได้เลยค่ะ เดี๋ยวแจ็คจะไปเสาร์หน้านะคะ แจ็คก็จะไปตามหามาให้เลยค่ะ นี่คือสีธรรมชาตินะคะ ย้อมเป็นสีธรรมชาติ สีจะออกจางๆค่ะ เวลาซักจะสีไม่ตกนะคะ สวยงามค่ะ ลายตะขอ ลายเอส ขอเจ้าค่ะ สวย สวยจริงๆ ดูไปเรื่อยเลยนะคะพี่ นี่ก็สวยค่ะ นี่เป็นลาย เอ่อ นางสนม ผสมลายนาค นาคเกี้ยว สวยค่ะ สีบานเย็นก็สวย โอ้ย สวยไปหมดเลยพี่ขา ลายขอ ขอเจ้า สนใจผืนไหนนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ พี่ๆขา เพลินตาไหมคะ เพลินใจด้วย สีน้ำเงิน เห็นไหมคะ สีน้ำเงิน ลายดอกกระเจียว ค่ะ สวย ไหมที่ใช้นะคะ ไหมจุนค่ะ ไหมจุนเกรดดีนะคะ แล้วก็บางผืนก็จะเป็นไหมบ้านผสมไหมจุนค่ะ นี่ก็สวยนะคะ โฮลปรอก ลายโฮลปรอก นี่ก็เช่นกันค่ะ พื้นสีน้ำตาลเข้ม มีเขียวมีขาว เชิงก็สวยจริงๆค่ะ นี่อะไรคะ สีทองเชียว โอ้ยงดงามค่ะ งดงาม ทอยกดอกลายลูกแก้วก็มีค่ะ ทอสามตะกอค่ะ หลายแบบหลายชนิดค่ะ หน้านางชายครุย ค่ะพี่ ชมเลยนะคะพี่ เผื่อถูกใจลายไหนบ้าง แอดไลน์นะคะ นี่อีก อีก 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 อีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นลายผีเสื้อ สีน้ำตาลเข้ม สวยอีกแบบหนึ่งเลยนะคะพี่ ลายนี้น่ะ ไม่ค่อยเห็นลายผีเสื้อเลย ถ้ากับแจ็คนะคะ เพิ่งเคยเห็น <laughs> ค่ะ แต่ละร้านเขาจะมีหลายชนิดหลายแบบมากเลยนะคะพี่ ลายนางสนม ลายสีดำเนี่ยค่ะ พื้นสีดำ พื้นสีดำ แล้วก็จุดประสีขาว อืม นี่ค่ะ หลายๆสี สวยงาม สีเด่นชัด คมชัด ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ย ลายร้อยดาว ร้อยดาวค่ะ ร้อยดาวเนี่ย ถ้าเราดูใกล้ๆอ่ะนะคะ จะดูคล้ายๆแบบ ไม่ค่อย คือ คือ ไม่ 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 ไม่ระยิบระยับ แต่พอแบบเราใส่ไปแล้วเนี่ย จะทำให้เหมือนกับแบบเป็นระยิบระยับ เป็นร้อยดาวอย่างเงี้ยค่ะ เป็นดาวอย่างเงี้ยค่ะ นี่ลายโฮลค่ะ สวยไหมคะ ลายโฮล ไหมบ้านนะคะ ผืนนี้ ถูกใจบ้างไหมคะ พี่ๆจ๋า สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ลายนางสนม อ้าว ผ่านแล้วค่ะ ลายนางรำเห็นไหมคะ ผืนที่สอง ลายเรือหงส์ค่ะ เรือหงส์ เรือหงส์พื้นสีเม็ดมะขามค่ะ สวย แล้วก็สีเขียว ลายปลา ลายปลาคาร์ฟนะคะ ลายมงคลนะคะ สวยค่ะ พี่ๆค่ะ สวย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  ถูกใจจริง สีบานเย็นค่ะ ชอบผืนไหนสีไหนนะคะ จองได้เลยค่ะพี่ สวยงาม ร้านนี้เขาจะมีเยอะค่ะ มีผ้าหลายแบบมากค่ะ ทั้งไหมบ้าน ทั้งไหมจุนไหม เอ่อ อันลุยเซียม แล้วก็ไหมลายขอเจ้า ไหมบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เนี่ย มีหลายแบบมากเลยค่ะ ร้านนี้เขาจะใหญ่โตค่ะ มีผ้าไหมหลายผืนมาก และอีกร้านนี้นะคะ เน้นเป็นลายโฮลนะคะ แล้วก็มีหน้านาง ผืนนี้มีหน้านางแต่ไม่มีชายครุยนะคะ สวยค่ะ เป็นไหมบ้านผสมไหมจุนนะคะ ราคาก็เป็นกันเองด้วยนะคะ สนใจไหมคะ ราชินีไหมของชาวสุรินทร์ค่ะ ไหมโฮล มีหน้านางค่ะ สวย บางบางอีกผืนหนึ่งนะคะ จะเป็นจะเป็นไหมโฮลเหมือนกันค่ะ ไหมโฮลริมแดงนะคะ แล้วก็มีหน้านางค่ะ แต่ไม่มีชายครุยค่ะ ก็บางบางท่านอาจจะไม่ชอบชายครุยใช่ไหมคะ ผืนนี้ค่ะ ผืนนี้โฮลริมแดงค่ะ มีหน้านางแต่ไม่มีชายครุย สวยเหมือนกันนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณป้าจะโชว์ให้ดูค่ะ สวย ไหมบ้านผสมไหมจุนค่ะ แอดไลน์เลยนะคะพี่ ถ้าสนใจนะคะ พูดคุยกันได้เลย จ้า หน้านางอีกแบบหนึ่ง สวยดีค่ะ ชมไปก่อนเลยนะคะพี่ ชมเรื่อยๆ นะคะ ตัวนี้จะมีริมแดงประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ สวยเหมือนกันค่ะ ไหมที่ใช้นะคะ ไหมบ้านผสมไหมจุนเกรด เกรดดีด้วยนะคะ ไหมจุนจะมีหลายแบบใช่ไหมคะ เกรดดี เกรด เอ่อ ไม่ค่อยจะดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่เขาจะเลือกค่ะ ส่วนนี้จะเป็นลายพิกุลค่ะ ลายดอกพิกุลเล็กค่ะ นี่ก็จะเป็นลายดอกพิกุลเหมือนกันค่ะ นี่ผ้าสบายค่ะ ผ้าสบาย ทอยกดอก เขาเรียกอะไรนะคะ ทอ ทอแบบขิดเหรอคะ ทอขิด ทอขิด สโรงค่ะ สีสันสดใส ทอยกดอกลูกแก้วค่ะ สีออกม่วงๆ นี่ระเบ้อนะคะ ผ้าระเบ้อ นี่ก็ หลายแบบค่ะ ลายขอ ขอเจ้า นี่เป็นผ้าพันคอค่ะ ลายนางรำ ผ้าพันคอ ลายช้าง แล้วแต่ความชอบนะคะ พี่ๆค่ะ ถูกใจผืนไหนก็ ทักทันทีเลยค่ะ รีบจองเลยค่ะ นี่ก็อีกร้านหนึ่งค่ะ แต่ละร้านนะคะ อื้อหือ โฮลค่ะ โฮลหลายสี เดี๋ยวนี้โฮลมีสีสันหลายๆแบบเลยนะคะ ฟ้าชมพู บานเย็น สีสมัยใหม่นะคะ ลายนาคพันซับค่ะ ลายเต่า งดงามตระการตามากค่ะ มาอีกร้านแล้วค่ะ จริงๆ ถ้าพี่ๆมีเวลานะคะ มาชมเองก็ได้นะคะ ทุกวันเสาร์ ที่ตลาดหน้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ทุกวันเสาร์ แต่ว่าห้ามเกินเที่ยงนะคะ เพราะว่าจากประมาณ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะเก็บร้านแล้วค่ะ มีเสื้อผ้าสำเร็จรูปด้วยนะคะ เป็นผ้าไหมแท้ค่ะ ของผู้ชาย ของผู้หญิง นี่ค่ะ หลายแบบผ้าสบาย ราคาก็กันเองนะคะ แต่ก็จะมีมีบางร้านนะคะ ซึ่งผ้าก็จะพิเศษราคาเป็นหมื่นเลยค่ะ สองหมื่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่สวยมากค่ะ สโรงค่ะ นี่สโรงค่ะ ผ้าสมอ มัดมี ลายนาเกี้ยว ร้านนี้นะคะที่โชว์นี้เป็นผ้าไหมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ คุณยายโชว์หลายผืนเลยค่ะ สวยนะคะ ผืนนี้ทอสอดริมด้วยค่ะ มีเชิงล่าง เชิงเดียวค่ะ ลายนี้เรียกลายโคมไฟค่ะ พื้นสีกรมหรือน้ำเงินค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ออกสีน้ำตาลทองค่ะ น้ำตาลทองแดง ไหมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผืนนี้ นี่ก็สวยค่ะ ไหมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหมือนกันค่ะ ราคาก็เบาๆ อืม เบาๆจริงๆนะคะ สีอาจจะเพี้ยนนะคะพี่ขา พอดีช่วงบางอย่างเวลาถ่ายก็กล้องอาจจะ นี่ ลายนี้ก็เลิศค่ะ ลายแมงมุมค่ะ คุณป้าบอกลายแมงมุม ไหมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหมือนกันค่ะ นี่ลายเทียนนะคะ ลายเชิงเทียนค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ นี่ค่ะ ลายเชิงเทียนค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ มีสีน้ำทะเลแซมด้วยนะ เชิงบนกับเชิงล่าง ถูกใจทักเลย พี่ๆขาจองไว้เลย นี่ลายอะไรนะจำชื่อไม่ได้อะค่ะ ออกเป็นสีทองค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ มีเชิงล่างอย่างเดียวค่ะ พี่ๆที่ชอบลายใหญ่นะคะ ลายนี้สนใจไหมคะ เรามาอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ งดงามมากค่ะ นกยูง ย้อมสีธรรมชาติ นี่ค่ะ ร้านนี้นะคะ ย้อมสีธรรมชาติส่วนใหญ่เลยนะคะ เนี่ย ให้ดูเป็นผืนๆเลยค่ะ สวยจริงๆ ลายฉัตรอย่างเงี้ยค่ะ ลายนาคน้อย นาคคู่ ลายนาคี สวยงามจริงค่ะ ทอยกดอก ลายลูกแก้ว ลายเม็ดพริกไทย นี่ลายนาคเกี้ยวค่ะ โอ้ยสวย สวยไหมคะพี่ๆ ตื่นเต้นละสิ ตื่นเต้นเหมือนแจ็คเลย ให้ดูทีละผืน ว้าว
คลิปจบแล้วขอบคุณมากๆนะคะพี่ๆค่ะ